อ่าสวัสดีครับนะครับอ่าตอนนี้ก็เข้ามา แล้วนะครับเรามาเริ่มนะครับในวิชาสังคมศึกษานะครับของระดับชั้นป .สาม นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเข้าไปเรียนในเรื่องของวันนี้นะครับครั้งที่ผ่านมาครูได้ ยกตัวอย่างให้ลูกดูนะครับในเรื่องของบุคคลตัวอย่างของชุมชนและก็ท้องถิ่นนะครับของชุมชนและท้องถิ่นนะครับแล้วก็มีวันหยุดราชการที่สำคัญนะครับมีวันจักรีมีวันเฉลิมพระชนมพรรษามีวันปิยมหาราชวันรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็วันคล้าย วัน ต่างๆนะครับของที่เกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็วันหยุดนะครับทางราชการที่เกี่ยวข้องกับศาสนา นะครับมีวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชานะครับเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับที่เราได้เรียนรู้กันนะครับส่วนวันหยุดนะครับของตามประเพณีตามประเพณีนั้นก็คือวันสงกรานต์วันพืชมงคลตามประเพณีนะครับให้เราจำมาไว้เพราะอันนี้มันจะออกในข้อสอบแน่นอนนะครับวันสำคัญที่เกี่ยวกับชาตินะครับวันสำคัญที่เกี่ยวกับศาสนา นะครับวันสำคัญที่เกี่ยวกับประเพณีนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับในหน่วยต่อไป คนที่เข้ามาเล่นมาเล่น โอเต้
วันนี้ใช้สมุดไหมคุณครู
อะไรครับ ใน
วันนี้ใช้สมุดครับ
ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ครับเอาหนังสือสังคมขึ้นมาเรียนทุกครั้งนะครับเอาหนังสือขึ้นมาควบคู่ นะครับเรียนทุกครั้งเอาหนังสือเข้ามาควบคู่นะครับในวิชาสังคม นะครับ คนที่ คนที่เข้ามานะครับ แล้ว อย่าสร้างความรบกวนให้กับเพื่อนนะครับอย่าสร้างความรบกวนให้กับเพื่อน เออ นะครับ โอเต้ ครั้งที่สอง เอาหนังสือมาแล้วยัง เออแล้วมานั่งทำท่าอยู่เพื่อนก็มองแต่เธอ นะนะครับ ทีนี้ลูกไม่ต้องไปสนใจในรูปภาพของเพื่อนที่อยู่ทางด้านข้าง นะครับลูกฟังจากคุณครูหรือดูภาพจากคุณครู นะครับเพื่อบางทีครูมีงานที่จะให้ลูกทำลูกก็จะได้ทำถูกไม่ต้องมาถามคุณครูครับทำหน้าไหนอีกครับ พอจบแล้วคุณหาหนูเพิ่งเข้ามาค่ะ นะครับต้องรู้จักหน้าที่ของเราเราต้องรู้แล้วก็ต้องตรงต่อเวลา นะครับต้องตรงต่อเวลานะครับทำไมครูถึงมาตรงต่อเวลาเพราะฉะนั้นลูกก็เหมือนกันนะครับ คนที่เข้ามาแล้วปิดกล้องครูก็จะติ๊กว่าไม่ได้เข้าเรียน นะครับอ่ะต่อไปสำหรับวันนี้เรามาดูกัน เดี๋ยวนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาขึ้นกันหน่วยใหม่แล้ว นะครับจะเป็น อ่านะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สามคุณครูกระโดดข้ามมาเลยลูกเห็นไหมครับ มันจะมีแบบทดสอบนะครับอยู่สองด้านด้วยกันอันนี้เดี๋ยวครูจะให้ทำทีหลังนะครับกระโดดข้ามมาเลยมาเป็นหน่วยที่สามหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องของเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัว นะครับเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัว อ่าเรื่องนี้นะครับในเรื่องที่สามเรื่องนี้นะครับทำไมเราต้องเรียนรู้กันในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวเพราะอะไร เพราะเราต้องใช้เงิน เราต้องใช้สินค้า เราต้องใช้ ยานพาหนะอะไรก็แล้วแต่นั่นคือเกี่ยวกับตัวเรา นะครับคือเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันมันเกี่ยวข้องกับอะไรเพราะฉะนั้นเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวเนี่ยในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับสินค้าและการบริการ ไม่มีใคร ตื่นขึ้นมา อยู่แต่ที่บ้าน ไม่ต้องออกไปซื้อของข้างนอก ไม่ต้องขึ้นไปบนถนนไม่ต้องไปไหน อยู่แต่ในบ้าน นะครับ ถึงเราอาจจะไม่ออกไปแต่ครอบครัวเรานะครับต้องมีคนออกไป ใช้บริการไปซื้อนู่นไปซื้อนี่ที่บ้านอันนี้เดี๋ยวอันนี้หมดอันนี้ไม่มีนะครับพอจะทำอันนี้อันนี้ไม่ต้องออกไปนะครับออกไปซื้อ นะครับเพราะฉะนั้น นะครับ เรามีส่วนเกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการนะครับการใช้จ่ายเงิน นะครับการเสียภาษีการผลิต นะครับและก็การแข่งขันทางการค้าเพราะฉะนั้นเราจึงควรศึกษาและก็ทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการดำรงชีวิตเห็นไหมครับ แค่คำพูดข้างต้นนี้ มันมาใกล้ตัวเราแล้ว นะครับมันมาใกล้ตัวเราแล้วเพราะฉะนั้นลูกมาดูในเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่หนึ่ง ในเรื่องที่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวครูขอดูก่อนของใครเปิดไมค์เดี๋ยวครูจะตัดคะแนนก่อน อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องที่หนึ่ง ในเรื่องที่หนึ่งนี้นะครับในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวก็คือสินค้าและการบริการในการดำรงชีวิต นะครับลูกดูหนังสือควบคู่ไปนะครับดูหนังสือควบคู่ไปในหน้าที่เก้าสิบสอง ในหน้าที่เก้าสิบสอง อ่า ในเรื่องที่หนึ่งเรื่องของสินค้าและบริการ นะครับอันนี้กิจกรรมนำก่อนเรียนเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูให้ลูกดูภาพเดี๋ยวลูกค่อยทำนะครับหลังจากที่ครู พูดจบแล้วก็เรียนเสร็จนะครับเดี๋ยวครูมีเวลาให้ลูกทำตรงนี้เป็นกิจกรรมสนุกสนาน นะครับเป็นกิจกรรมที่นำเข้าสู่ก่อนเรียนนะครับก็คือให้เราดูภาพสินค้าแล้วก็เลือกสินค้าที่เราชอบมาสามอย่างนะครับเห็นไหมครับด้านล่าง นะอันนี้ค่อยเขียนค่อยทำนะครับอ่าทีนี้มาดูหน้าต่อไปก็คือในหน้าที่เก้าสิบ นะครับในหน้าที่เก้าสิบสาม ในหน้าที่เก้าสิบสามนี้นะครับ
ครูคะไม่เห็นภาพค่ะ
ยังค่ะครูไม่ได้เอาภาพขึ้นไปตี นะครับอ่าเดี๋ยวดูนะ ลูกเห็นในจอของลูกลูกเห็น อ่าหน่วยการเรียนรู้ที่สามไหมยัง
เห็นค่ะ
เห็นค่ะอ่านะครับเดี๋ยวต่อไป อ่าลูกเห็นภาพไหมคะ
ไม่เห็น
เห็นนะครับ เดี๋ยวนะครับเอาใหม่ เห็นแล้วยังครับ
แล้ว
เห็นแล้วนะครับ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วค่ะ
โอเคครับโอเคครับอ่าทีนี้ก่อนที่เรานะครับจะไปพูดถึงนะครับที่หน้าจอภาพ
คุณครับหน้าไหนแล้วนะ
อ้าว
เก้าสิบสามค่ะ
คุณครู
เออช่วยบอกเพื่อนหน่อยช่วยบอกเพื่อนหน่อย อ่ะนะครับในเรื่องของสินค้าและการบริการมีประโยชน์ต่อการดำรงชีพของมนุษย์อย่างไร นะครับเห็นไหมครับ สินค้าและการบริการมีประโยชน์ต่อการดำรงชีพของมนุษย์อย่างไรดูในหัวข้อที่หนึ่งในหัวข้อที่หนึ่งก็เรื่องของสินค้าและการบริการในการดำรงชีวิตนะครับมนุษย์ใช้สินค้านะครับใช้การบริการเพื่อตอบสนองความต้องการ นะครับเพื่อ ให้เพื่อให้ได้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตนะครับซึ่งแตกต่างระหว่างสินค้ากับบริการมีความหมายที่แตกต่างกันระหว่างคำว่าสินค้า นะครับแล้วก็การบริการ นะครับดูความหมายคำว่าสินค้า สินค้าคืออะไร สินค้าก็คือสิ่งที่จับต้องได้สามารถซื้อแลกเปลี่ยนได้ นะครับเพื่อตอบสนองความต้องการความจำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างเช่นบ้านอย่างเช่นรถ นะครับอย่างเช่นอาหารที่เราใช้เงินซื้อแล้วเราจับต้องได้นะครับเราซื้อไปซื้อก๋วยเตี๋ยว เราไปซื้อผงซักฟอก เราไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ เราไปซื้อบ้าน นี่คือสิ่งที่เราจับต้องได้และก็สามารถแลกเปลี่ยนนะครับด้วยเงินนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการในการดำรงชีวิตนั่นคือความหมายของคำว่าสินค้าต่อไปความหมายของคำว่าบริการ ความหมายของคำว่าบริการคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้การบริการเนี่ยจับต้องไม่ได้ นะครับไม่มีตัวตน มันไม่มีตัวตนแต่เป็นกระบวนการหรือกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ที่ต้องการใช้ บริการ กับ ผู้ให้บริการอย่างเช่นเช่นอะไร นะครับการดูแลคนไข้ของพยาบาลนี่คือการบริการ การดูแลคนไข้ของพยาของ พยาบาล นะครับเป็นการบริการ ลูกเห็นไหมครับลูกเคยเข้าไปที่โรงพยาบาลลูกจะเห็นว่าการบริการของพยาบาลนะครับของโรงพยาบาลนะครับตั้งแต่ สอบถามซักประวัตินะครับซักประวัติเชิญไปนั่งห้องตรวจไปตรวจเลือดไปตรวจความดันวัดความดันอะไรก็แล้วแต่ นะครับนี่คือการบริการส่วนใครที่เดินไม่ไหวมีพนักงานเปร นะครับเอารถเข็นมารับที่รถ นะครับ แล้วเข็นไปที่ห้องต่างๆนั่นคือการบริการ นะครับเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างอย่างนั้นแหละ นะครับนั่นคือการบริการ นะครับการตัดผม ของช่างตัดผม นั่นคืออาชีพบริการที่เราเห็นนะครับเวลาเราไปต้องการอะไรนะครับแม่ ปวดเมื่อยแม่ไปร้านนวดนะครับไปร้านนวดเขานวดให้กับแม่นั่นคือการบริการ แต่ถ้าผงซักฟอกหมดแม่ไปซื้อที่ร้านขายของชำแล้วแม่ได้ผงซักฟอกกลับมานั่นคือจับต้องได้เขาเรียกว่าสินค้า เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาเป็นถุงถุงหิ้วมาเราหิ้วกลับบ้านเราจับต้องได้เราเอามากินนั่นเขาเรียกว่าสินค้าแต่ถ้าการบริการก็คือ เรา นะครับให้เขามาบริการเราเราไปนั่งรับประทานอาหารเขารินน้ำให้เรา ให้เราดื่มนั่นคือการบริการของร้าน นะครับเขาเลื่อนเก้าอี้ให้เรานั่งนั่นคือการบริการเขา เป่านกหวีดให้รถเข้ามาจอดนั่นคือการบริการนะครับอ่าทีนี้ลูกแยกออกแล้วนะครับระหว่างสินค้ากับการบริการทีนี้ดูนะครับสินค้าและบริการที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันนะครับจะมีความหลากหลาย มีมีประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปโดยเฉพาะนะครับเราสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทนะครับมาดูประเภทที่หนึ่งตามที่ครูขึ้นหน้าจอให้กับลูกก็คือ ในเรื่องที่หนึ่ง ที่เราแยกออกเป็นสองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งก็คือสินค้าจำเป็น นะครับสินค้าจำเป็นเป็นสิ่งที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐาน ซึ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์ประกอบไปด้วยปัจจัยสี่ที่หน้าจอลูกเห็นไหมครับ ปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง ปัจจัยสี่มีอาหารที่อยู่อาศัย นะครับเครื่องนุ่งห่มและก็ยารักษาโรคอันนี้ขาดไม่ได้เลยในชีวิตของแต่ละคน นะครับถามว่าอาหารทุกคนต้องกินไหมกิน ที่อยู่อาศัยทุกคนต้องหลับต้องนอนไหม อยู่ นะครับคนไม่มีบ้าน ก็นอนข้างถนน นอนใต้สะพานลอย นะครับนั่นคือที่อยู่อาศัยของเขาแต่เขาไม่มี แต่เขาไม่มีความสามารถเดี๋ยวครูดูก่อนเสียงใคร โอเค นะครับนั่นคือ นะครับ เขาต้องการที่อยู่อาศัยคนจรจัดนะครับในกรุงเทพนะครับนอนข้างถนนนอนใต้สะพานลอย นอนที่ท้องสนามหลวง นะครับยึดเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยพอตอนเช้าออกไปเก็บขวดขาย ออกไปหากินหาอาหาร พอมืดปั๊บกลับมานอนนั่นคือที่อยู่อาศัยนะครับเขาก็อยากจะมีบ้านแต่เขาไม่มีความสามารถที่จะไปซื้อบ้านได้นะครับแต่ถามว่าเขามีความจำเป็นไหมไม่ใช่เขาจะเก็บขวดทั้งวันทั้งคืนเพราะฉะนั้นเขาเก็บเขาทำงานเหนื่อยเขาก็ต้องหาที่อยู่อาศัยของเขา นะครับนอนที่วัดบ้าง นอนที่สาธารณะบ้างเพราะมันมีห้องน้ำ นะครับได้ใช้ห้องน้ำสาธารณะไม่ต้องเสียตังค์นั่นคือที่อยู่อาศัยของเขา นะครับอ่ะต่อไปเมื่อเขามีที่อยู่อาศัยเขาต้องมีเครื่องนุ่งห่มไหม มีต้องมีเครื่องนุ่งห่มทุกคนต้องมีเครื่องนุ่งห่มจะเหมือนกันหรือจะมีราคาแพงราคาถูกแตกต่างกันออกไป นะครับคนนี้ใส่ เสื้อผ้ามอมแมมเขาก็ใส่ คนนี้ใส่เสื้อผ้าดูดีนะครับถามว่าเหมือนกันไหมเขาก็มีเป็นเครื่องเป็นเครื่องนุ่งห่มเหมือนกัน แต่ราคามันแตกต่างกันออกไป นะครับนั่นคือปัจจัยที่สำคัญก็คือเครื่องนุ่งห่ม นะครับอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญเมื่อมีครบนะครับมีอาหารมีที่อยู่อาศัยนะครับมีเครื่องนุ่งห่ม นะครับเจ็บป่วยขึ้นมาทำอย่างไรก็ต้องมียารักษาโรค นะครับต้องมียารักษาโรคนี่คือรวมเบ็ดเสร็จในสี่อย่างนี้เขาเลยเรียกว่าปัจจัยสี่นะครับปัจจัยสี่ข้อนี้ออกในข้อสอบแน่นอนเขาจะถามว่าปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง ออกในข้อสอบแน่นอนครับนะครับจำไว้เลยปัจจัยสี่มีอะไรจำไว้เลยหนึ่งอาหารสองที่อยู่อาศัยสามเครื่องนุ่งห่มสี่ยารักษาโรคนะครับอ่ะทีนี้มาดู อาหาร นะครับ อาหารก็คือเป็นสิ่งที่ ไปดูแยกออกเป็นทีละอย่างนะครับอาหารเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับต่อชีวิตของคนเรามากนะครับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับจะช่วยเสริมสร้าง นะครับให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพนะครับอาหารจะมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเช่นข้าวนะครับเนื้อสัตว์นมไข่ผักและก็ผลไม้ก็คือถ้าเอาไปรวบรวมก็คืออาหารหลักห้าหมู่นะครับที่เราเรียนในวิชาสุขศึกษานี่คือสิ่งที่ เชื่อมโยงให้กับชีวิตของคนเรานะครับมีสุขภาพที่ดี นะครับในเรื่องของอาหารต่อไปที่อยู่อาศัยนะครับที่อยู่อาศัย นะครับเป็นสถานที่อยู่อาศัย นะครับสำหรับอยู่อาศัยนะครับช่วยป้องกันแดดฝน นะครับอ่าอันตรายจากสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่อยู่อาศัยมีลักษณะอย่างเช่นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดคอนโดมิเนียมนะครับหรือว่าทาวน์เฮาส์นี่คือ ที่อยู่อาศัย ก็บอกว่าบอกไว้แล้วว่าเป็นสิ่งที่ป้องกันแดดป้องกันฝนป้องกันอันตรายนะครับแต่สำหรับบุคคลที่ไม่มีบ้านนะครับพอเวลาไปนอน ข้างถนนพอฝนตกที่หอบ นะครับกระดาษลงกระดาษลังหนีไปหาที่นอนที่อื่น นะครับเออนั่นพอโดนแดดโดนฝนถามว่ามันเกิดอันตรายไหมเกิดอันตรายพอเกิดอันตรายนะครับไม่สามารถที่จะป้องกันเราได้แต่ถ้าเรามีบ้าน เป็นของตัวเองนะครับสามารถที่จะป้องกันได้นะครับนั่นคือที่อยู่อาศัยต่อไปเรื่องของเครื่องนุ่งห่ม นะครับเครื่องนุ่งห่มเป็นสิ่งที่ช่วย ปกป้องหรือปกปิดร่างกายนะครับและทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีความอบอุ่น นะครับอย่างเช่นเสื้ออย่างเช่นกางเกงอย่างเช่นกระโปรงนะครับมันทำให้ปกปิดร่างกายแล้วก็ทำให้ เราเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยอบอุ่นนะครับแต่ถ้าใครไม่ใส่นี่ก็หมายความว่าบ้าแล้ว นะครับก็จะมองว่ากลายเป็นคนบ้านะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือความหมายความสำคัญของเครื่องนุ่งห่มนะครับต่อไปยารักษาโรคยารักษาโรคเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาและบรรเทานะครับอาการเจ็บป่วยต่างๆของมนุษย์อย่างเช่นนะครับยาลดไข้ ยาแก้ปวด ยาใส่แผลสด นะครับ รวมไปถึงการให้บริการทางการแพทย์อย่างเช่นการตรวจร่างกายการรักษาการให้คำปรึกษาของ อ่า ให้คำปรึกษาในด้านของด้านของสุขภาพนี่คือการ ให้ความสำคัญให้ความหมายของคำว่ายารักษาโรค นะครับต่อไปเรามาดูสิ่งสำคัญต่อไปนะครับจากที่เราดูปัจจัยสี่ไปแล้วนะครับต่อไปนะครับมาดู เห็นหน้าจอลูก เห็นภาพ
ไม่เห็นค่ะ
เห็นไหม
เห็น เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
แล้ว
โอเคครับลูกดูจากในหนังสือต่อไปเลยนะครับจากในหน้าในหน้าที่เก้าสิบห้า นะครับดูจากหนังสือต่อไปในหน้าเก้าสิบห้านะครับของใครที่ยังไม่เห็นหมายความว่าเกี่ยวข้องกับสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากปัจจัยสี่ที่เมื่อกี้ที่ครูพูดไปนะครับต่อไป อ่า ที่สำคัญนะครับ ในเรื่องของปัจจัยสี่นอกเหนือไปจากนั้นในการดำรงชีวิตของคนในปัจจุบันของเราตอนนี้ นะครับสินค้ามียังมีสินค้าและการบริการที่กลายเป็นสิ่งจำเป็นของมนุษย์เรานะครับอย่างเช่นอะไรบ้างกลายเป็นสิ่งจำเป็นเลย ครับเดี๋ยวนี้ตื่นเช้าขึ้นอะไรหาโทรศัพท์ก่อน ก่อนที่จะนอนชาร์จโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับนั่นคือเดี๋ยวเราจะมาดูกันในช่วงต่อไปนะครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่กลายเป็นสิ่งจำเป็นของมนุษย์ในทุกๆวันนี้นะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของยานพาหนะ นะครับยานพาหนะเป็นเรื่องจำเป็น นะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเดินแล้วนอกจากไปที่ใกล้ๆข้างๆบ้านอย่างนี้เดิน นะครับอย่างเช่นรุ่น ระดับของลูกตอนนี้เวลาจะไปซื้อของซื้ออะไรนะครับก็บางคนก็ ปั่นจักรยานไป หรือให้พ่อให้แม่พาไป นะครับกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นนั่นก็คือยานพาหนะ นะครับอย่างเช่นรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือรถจักรยานนะครับนั่นคือพาหนะของใครยังไม่ปิดไมค์ ดูก่อนพอดูปั๊บเห็นปั๊บตัด โอเคครับเสร็จแล้ว ต่อไปการในเรื่องของการขนส่ง นะครับเรื่องของการขนส่งนะครับเมื่อกี้เป็นยานพาหนะต่อไปมาดูในการขนส่ง อ่ะ นะครับในภาพเราจะเห็นว่ามีรถบัสหรือเราเรียกว่ารถเมล์ นะครับอ่าการขนส่งเป็นสิ่งจำเป็น นะครับเป็นสิ่งจำเป็นแต่ช่วงนี้ช่วงโควิด การขนส่งก็ซบเซานะครับเนื่องจาก คนที่ และไปรวมกลุ่มกันบนรถบัสเนี่ยเขาไม่กล้าไปนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับโควิดตอนนี้มันกลายพันธุ์อีกแล้ว นะครับมาเออมาสายพันธุ์ใหม่นะครับ คุณภาพนะครับร้ายแรงกว่า เดิมสามสิบเท่านะครับสามสิบเท่าในเรื่องของการขนส่งนะครับ ก็คือมีรถประจำทางรถโดยสารประจำทางมีรถไฟนะครับมีรถไฟฟ้านะครับเครื่องบิน เรือโดยสาร นะครับและก็บริการรับส่งพัสดุเห็นไหมอันนี้คือการขนส่งนะครับรับส่งพัสดุก็อย่างเช่นเคอรี่ไปรษณีย์ นะครับแฟลชนะครับที่แม่เราหรือเราสั่งของเดี๋ยวนี้วิ่ง ผ่านหน้าบ้านวันนึงไม่รู้กี่รอบนะครับนั่นคือในเรื่องของการขนส่ง นะครับต่อไป อ่าเรื่องของการขนส่งไปแล้ว เดี๋ยวขอดูชื่อคนที่ไม่ปิดไมค์แป๊บหนึ่ง โอเคครับ ต่อไปในเรื่องของอุปกรณ์ติดต่อสื่อสารอันนี้เห็นไหมครับเป็นเรื่องที่จำเป็นต่อทุกๆคนเมื่อก่อนนะครับใช้โทรศัพท์นะครับอย่างเช่นมีโทรศัพท์มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมีแท็บเล็ตนั่นคืออุปกรณ์ที่ใช้ติดต่อในการสื่อสารนะครับเมื่อก่อนเราจะโทรศัพท์นะครับไปหา ญาติหาพี่น้องเราต้องใช้ตู้สาธารณะ นะครับต้องใช้ตู้สาธารณะเดี๋ยวนี้ตู้สาธารณะไม่มีแล้วนะครับ สาธารณะหายไปแล้วนะครับเนื่องจากอะไรการพัฒนาทางเทคโนโลยีนะครับในเรื่องของการสื่อสารนะครับเดี๋ยวนี้โทรศัพท์กลายเป็น สิ่งจำเป็นของแต่ละคน นะครับตั้งแต่รุ่นเราเลยน้องอนุบาลยังต้องมีเป็นของตัวเองก็ต้องเรียนออนไลน์ นะครับเดี๋ยวนี้ทุกคนจะต้องพกพาโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวนี้บ้านหนึ่งมี มีอยู่ห้าคนก็มีครบทั้งห้าเครื่อง นะครับเออ ไว้ติดต่อสื่อสารกันและกัน นะครับเป็นสิ่งจำเป็นนะครับจะได้รู้ว่าเอออยู่ตรงไหน นะครับเวลาไปประสบอุบัติเหตุนอนสลบอยู่นะครับตำรวจไป นะครับเขาก็สามารถเช็คจากโทรศัพท์นะครับแล้วก็ติดต่อญาติได้ง่ายนะครับไม่ต้องรอหลายวันเดี๋ยว เออนะครับมันจะเกิดอันตราย นะครับต่อไป นั่นคือในเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารนะครับต่อไป อ่าต่อไปมาดูเครื่องใช้ในครัวเรือน นะครับเครื่องใช้ในครัวเรือนมีอะไรนะครับสิ่งจำเป็นทั้งนั้นนะครับหนึ่งตู้เย็นเอาไว้แช่ของอย่าให้เน่านะครับโทรทัศน์ไว้ดูข่าวสารไว้ดูข่าวสาร นะครับเครื่องซักผ้านะครับเมื่อก่อนซักกับมือเดี๋ยวนี้ใช้ใส่ในเครื่องซักผ้าสบายนะครับพัดลมนั่นคือกลายเป็นสิ่งจำเป็น นะครับกลายเป็นสิ่งจำเป็นของพวกเราไปเสียแล้วนะครับในกิจในกิจเข้าเข้าออกออกเป็นอย่างไร เออ นะครับอ่านี่คือนะครับในเรื่องของสินค้าและบริการนะครับสำหรับวันนี้ในเรื่องที่หนึ่งนะครับในเรื่องสินค้าและบริการในเรื่องที่มนุษย์เราต้องการใช้สินค้าต้องการใช้บริการนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่านะครับ โอเค คนที่ปิดกล้องไว้ครูก็ไม่เช็คชื่อให้ คือ นะครับในวันนี้ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวนะครับเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวครูเอาแค่เรื่องแรกพูดแค่เรื่องแรกนะครับพูดแค่เรื่องแรกเรื่องเดียวก็คือในเรื่องของสินค้าและบริการ นะครับในการดำรงชีวิตของเรานะครับมีความจำเป็นไหมครับ มีความจำเป็นไหม นานา
จำเป็นค่ะ
จำเป็น
จำเป็นครับ
จำเป็นค่ะ
โอเคครับนั่นคือในเรื่องของสินค้าลูกเข้าใจความหมายคำว่าสินค้าหรือยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
โอเคคำว่าสินค้าก็คือสิ่ง
ไปแล้ว
สิ่งที่เราจับต้องได้นั่นคือเรื่องของสินค้านะครับอ่ะทีนี้ในเรื่องของบริการนะครับลูกเข้าใจคำว่าบริการหรือยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
สิ่งบริการอ่าการสิ่งการบริการเนี่ยจับต้องได้ไหมครับ
จับต้องได้ค่ะ
จับต้องได้ค่ะ
บ การบริการจับต้องไม่ได้แต่สินค้าจับต้องได้นะครับจำไว้เลย การบริการคือเขาบริการ
เสียงครูเสียง
ค่ะ ครูคะเมื่อกี้เสียงครูสะท้อนค่ะ
สอนใช่ไหมครับโอเคเอาสรุป
เสียงอากาศหายค่ะ
เออนะครับถ้าเป็นสินค้าลูกจำไว้เลยสินค้าคือเราจับต้องได้แต่ถ้าบริการจับต้องไม่ได้นะครับจับต้องไม่ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ลูกจำไว้นะครับเวลาไปทำข้อสอบมันจะได้ง่ายนะครับสินค้าจับต้องได้นะครับบริการจับต้องไม่ได้นะครับอ่าทีนี้ในเรื่องเรื่องที่หนึ่งสำหรับวันนี้นะครับการเอ่อเรื่องของสินค้าและการบริการในการดำรงชีวิตนะครับ
ครูขาการบ้านหน้าไหนคะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกที่เดี๋ยวอย่าเพิ่งถามแต่สุดท้ายเดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวครูบอกให้เองนะครับเข้าใจยังครับ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ
โอเคเอออย่าถามไม่ต้องถามจำไว้เลยอย่าไม่ต้องถามคุณครูว่าคุณครูขาการบ้านหน้าไหนค่ะยังฟังรอฟังว่าคุณครูจะสั่งอย่างไรนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องที่หนึ่งในเรื่องสินค้าและการบริการในการดำรงชีวิตนะครับก็จบในเพียงแค่นี้นะครับการบ้านสำหรับวันนี้นะครับการบ้านสำหรับวันนี้ ครูให้มันไม่ใช่การบ้านแต่ครูให้ลูกไปทำในหน้าที่เก้าสิบสองก็คือกิจกรรมนำก่อนเรียนลูกเห็นไหมในหน้าที่เก้าสิบสองนะครับ
เห็นค่ะ
โอเค
ส่งไหมคะ
แล้วค่ะ
ค่ะให้ลูกทำกิจกรรมนำก่อนเรียนไม่ต้องถ่ายส่งมาที่ครูเพราะมันเป็นกิจกรรมนะครับนะครับลูกทำเลือกสามอย่างแล้วเขียนไปนะครับกิจกรรมนำก่อนเรียนนะครับเดี๋ยวครูมีเวลาให้ลูกได้ทำนะครับไม่ต้องถ่ายส่งมาที่ครูนะครับเป็นกิจกรรมนำก่อนเรียนนะครับสำหรับวันนี้ในเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องของสินค้าและบริการนะครับในหน่วยที่สามเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวนะครับก็จบเพียงแค่นี้นะครับจบเพียงแค่นี้นะครับมีใครสงสัยอะไรบ้าง